ดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวย ชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะ ในแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังผลสรุปและแนวทางต่อนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่ห้านะคะ พี่น้องจ๋า แอดให้เด่นสี่ไปนะคะ พี่น้อง เด่นสี่ไปตั้งแต่มาตั้งแต่รอบ เฉพาะกิจนะคะ พี่น้องจ๋า แต่แอดเจาะแค่รอบพิเศษปกติแล้วก็รอบ วี ไอ พี นะคะ เพราะฉะนั้นเราหลุดนะคะวันนี้ เราหลุดนะคะ ไม่มาจักเม็ดนะคะ พี่น้องจ๋า ลูดจนเหนื่อยนะคะ ลูดจนถึงรอบ วี ไอ พี นะคะ ก็ยังไม่มานะคะ พี่น้องสี่เนาะ สี่สองนี่ไปรอบเฉพาะกิจนะคะ พี่น้อง เป็นที่น่าเสียดายเนาะ ไปตามลุ้นกันต่อนะคะ วันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ พี่น้องจ๋า ไปลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับวันที่หกนะคะ วันที่หกนะคะ แนวทางฮานอยสามนอยนะคะ เจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ พี่น้อง สองตัวบนล่างนะคะ ก็ เข้ามาหลายวันแล้วนะคะ แอดไม่ได้นับงวดที่เข้านะคะ รู้แต่ว่า เจาะไปตามกำลังรายวันเนาะ ไม่ได้นับว่าเข้า กี่วันแล้วก็หลุดกี่วันนะคะ รู้แต่ว่าเข้ามาดีตลอดนะคะ เพิ่งมาหลุดของวันที่ห้านะคะ พี่น้อง เราไปลุ้นกันต่อนะคะ แก้มือแก้มือนะคะ วันนี้เนาะ ก็สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวจริงๆนะคะ พี่น้อง แอดให้เด่นแปดนะคะ รูดที่แปด เน้นไปที่รอบพิเศษปกติแล้วก็รอบ วี ไอ พี นะคะ ยังไงก็ขอให้มารอบแรกๆนะคะ พี่น้องจ๋า เรามามาเจาะคู่แปด ไม่ใช่เจาะคู่แปดสี่รูดแปดกันนะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้านะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ พี่น้องจ๋า รอบแก้มือแก้มือเนาะ จะหมูหรือจ๋าเนาะ เพิ่งเปิดคลิปแรกก็ลิ้นพันซะแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ ก็สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะมีนะคะ แปดศูนย์นะคะ แปดหนึ่งนะคะ แปดห้า แปดสี่ แปดสี่แปดห้า แปดเจ็ดนะคะ เลขชอบมานะคะแปดแปดเจ็ดนี่ชอบมาเนาะพี่น้อง ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ถ้าชื่นชอบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปในการแจ้งเตือนนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้นะคะรอลุ้นรอออกเนาะ ว่าพรุ่งนี้จะหมูหรือจานะคะ พี่น้องจ๋ายังไงก็ขอให้มาเนาะสักเม็ดก็ยังดีนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ